ว่าจะเป็นนางงามไหมได้นี่ต้องประกวดนางงามดักแด้มาก่อน น้องเอ้ยได้ธิดาดักแด้แล้วจะประกวดนางงามไหมต่อ
2 เท่า
2 เท่าครับ ไป เอาปั่นมายกขึ้นมาชงขึ้นมาอีกทีลูกนี้มาขึ้นมาที่โอ้โหนี่ครับคลาสสิกเหลือเกินครับ แต่ก็นี่ไม่ต้องใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีบูมมีหมุน นะครับ มีลูกหนักลูกเบาครับอยู่ที่สถานการณ์อยู่ที่เทคนิคการเล่น
นาย่าเปลี่ยนตัวครับ
นาย่าเปลี่ยนตัว หมายเลข2ออกมาพัก 3-2 ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำ ไปปั่นมาทีหนึ่งเอาคืนครับ เอาคืนครับ โอ้แก้คืนเลยครับ3 เท่า เจ้าหน้าที่อบจทำงานหนักครับนี่ครับเสร็จจากฟุตบอลยังมาตะกร้อเซตตะกร้อไปเวทีกลางเขา ไปซอยเขาเก็บผ้าขวัญโอ้ลูกนี้หลุด
ได้แต้ม
เสร็จจากตะกร้อช่วยเขาเก็บงูครับ เอางูเขาลั่ง
4-3
4-3 ครับได้เสิร์ฟ มขอไปไหมโอ้โหเอาละครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วลูกเสิร์ฟแก อัดแต่ละทีนี่แม่ ประเภทลำหนักครับนี่ครับ นี่แกขนาดฟาดขึ้นเบาๆนะครับยังไม่เอาแรง
5-3
เฝ้าเสิร์ฟว่าสั้นพอทาเอาไปนี่ครับโอ้โห ยังได้อยู่ตรงนี้ว่าไงครับแม่กรรมการบอกไม่ได้แล้ว ลูกมันลงพื้นไปแล้วครับ เริ่มขยับหนีแล้วครับตอนนี้ครับ 6-3 แล้ว พรุ่งนี้6 โมงนะครับสนามละ6 คู่ก็คงจะไม่ดึกนะครับไม่ดึกเท่าวันนี้ และถ้ามาตรงเวลานี่ก็น่าจะ5 ทุ่มก็น่าจะเสร็จ ป่าลูกนี้เอายกขึ้นมานาย่าชงขึ้นมาขึ้นทันทีโอ้โห ติดตาข่ายครับ แต้มขยับหนีไปอีกแล้ว 7-3 ครับ เริ่มขยับไปเรื่อยๆ ชนะเซตนี้เข้ารอบรองเลยนะครับ
3-7
มาดูต่อครับ 3-7 ไปนาย่ายกขึ้นมา มขโอ้โหยังช่วยทัน อุตส่าห์เก็บมาแล้วครับ 4-7 แหมก็ขอโทษขอโพยกันโอ้ยขอโทษขอโทษบ่เป็นหยัง เอาไหม นาย่าเป็นฝ่ายส่ง 4-7
4-7
ขึ้นมาปันไม่ถึงแล้วครับ
มขได้แต้ม
มขได้แต้มเป็น 8-4 ดูครับจะหนีออกหรือเปล่าหรือจะโดนตามทัน 4-8 นี้ยังไม่แน่นะครับ แต้มยังไม่ถึงครึ่งทาง
8-4
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นมขเสิร์ฟปั่นมาโอ้โหนี่ครับ
ขอได้แต้ม
หมายเลข3นี่18ล้อพ่วงเราไม่ใช่ว่าเสิร์ฟได้อัดอย่างเดียวนะครับลูกปั่นลูกหยอด ลูกบูลูกบุญนี่แกมีหมดครับนี่ โอ้โห เพื่อนนี่นึกว่าแกจะอัดเต็มที่ครับ
9-4
ถอยกลับไปครับหยอดข้างหน้าเลย 9-4 นี่ครับอัดแล้ว ขึ้นทันทีนาย่าลูกนี้ว่าไงขึ้นทันทีแม่ ลงครับ
ได้แต้ม
ลงสวย 5-9 ก็ยังหนีไม่ออกนะครับแต้มอยู่4แต้มพลิกแป๊บเดียวได้ ได้เสิร์ฟมาดูครับเสิร์ฟอีกทีหนึ่งหมายเลข3ไปแล้วไปแล้วปั่นไปอีกแล้วครับ นายย่ายก ขึ้นทันทีเอายังได้อยู่ชงขึ้นมาลูกนี้ว่าไงขึ้นทันทีแม่ถูกเน้นลงครับ ตกตรงหว่างเน้นแล้วก็มาลงฝั่งนาย่า มอขอได้แต้มนะครับ หนีเป็น10 กับ 5
ได้ส่ง 5-10 ได้แต้ม
อ้าวเริ่มจับได้บ้างแล้ว60ครับ แต่ก็นี่เล่นดีอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องขึ้นกับความฟิตด้วยร่างกายต้องดีด้วยนะครับเพราะใช้
6-10
การเล่นนี่นานพอสมควรนะครับร่างกายล้าไม่ไหวนี่ก็โดดไม่ขึ้นนะ นี่เอาละครับยกขึ้นมายกอีกทีหนึ่งมอขอขึ้นทันทีแม่ลูกนี้ขึ้นดีเหลือเกิน ชงสวยก็ขึ้นสวยแหละครับ ชงหวานไปก็ขึ้นยากชงขมไปก็ไม่ดีครับต้องกลมกล่อม
61
61ครับนาย่าเป็นฝ่ายส่ง มาดูครับลูกนี้ ไปแล้วครับแม่โอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับ
ได้แต้ม
โยนไม่ถึงครับ เป็น12
เอาจังที่เอาผมไปลงเสือบ่
นี่ เป็นฝ่ายมหาวิทยาลัยขอนแก่นเสิร์ฟบ้างหามาดูครับ18ล้อพ่วงเราอัดหรือเปล่าลูกนี้
เบิ่งเบิ่ง
ไปทันทีแม่จะปั่นครับข้ามไปยกอีกทีหนึ่งชงขึ้นมามอขอขึ้นทันที ลูกนี้ว่ายังไง
อาญาได้แต้ม
ลูกนี้ออกครับนาย่าได้แต้ม
ขึ้นซ้ายลงซ้าย ต่อขวาซื้อ
เป็น 7-12 ก็ยังหนีอยู่ระหว่าง4แต้ม5แต้มนี่นะครับ
เอาไปตอนอื่นเช้าพอแล้ว
อ๋อ 12-7
ได้เสิร์ฟครับมข
ฝั่งไส้เขายัง
ไปแล้วครับปั่นมา นาย่ายกอีกทีเอ้าลูกนี้ว่าไงข้ามไปยังได้อยู่ โอ้โหไม่ได้ครับเอาแล้วครับไล่มาแล้ว8แล้ว
เบิดแห้งแล้วอาเขาเฮ็ด
เหลือติดกัน2แต้มครับ
เบิดแห้งแล้ว
ยังได้เสิร์ฟครับหมอขออีกหนึ่งลูก มาดูครับลูกนี้
12-8
ได้เสิร์ฟ
เสิร์ฟหลังตีนมาเลย
ไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้มาอย่างไงลงครับ โอ้โหแกเสิร์ฟลูกนี้ พุ่งมาเลยครับผมบอกแล้วแต่ว่าขาเนี่ยก็10 โลครึ่งแล้ว โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีจริงๆครับ พุ่งเป็นจรวดมาเลย
8-13
8-13 นาย่า เสิร์ฟบ้าง ลงมาอ้าวได้ชงขึ้นมากลับขึ้นมาได้แก้ไขว้าวแม่ชงมาดีครับแต่ตีกลับมาออก
ถ่ายวันนี้รับเนาะ
แต้มขยับขึ้นมาเป็น9-13แม่เห็นหลังกันแล้วเห็นหลังไวๆเกือบจะเห็นท้ายแล้ว
9-13
เกือบจะเห็นไฟท้ายแล้ว นาย่า ไปปั่นมายกมาทีนึงเอาข้ามมายกอีกที นาย่ายกอีกทีนึงลูกนี้ขึ้นทันทีโอ้โห โดนขาโต้ยครับ ไม่ผ่านไปไม่ได้ครับไปแล้ว 14-9 เอาแล้วครับ โอ้โหเหนียวแน่นครับมขนี่ นาย่าเป็นฝ่ายส่งลูก
9-14
9-14 ไปแล้วครับนี่ยกมาทีหนึ่งยกอีกทีหนึ่งลูกนี้ว่าไงขึ้นทันที นาย่าเอาลูกนี้ชงขึ้นไปขึ้นเหมือนกัน โอ้โหครับกลางคอร์ดเลยนะครับเนี่ย โอ้ได้จังหวะจากโคนดีเหลือเกิน10 กับ 14ครับเอาแล้วครับเห็นไฟท้ายแล้ว ทันไม่ทันไม่รู้แล้วครับตอนนี้เห็นไฟท้ายแวบๆแล้ว10 กับ 14ครับ
ทางนี้คือเสิร์ฟ
ฝ่ายหนึ่งก็พยายามขับหนีนะครับฝ่ายหนึ่งขับไล่ให้ทัน
14-10
มองเห็นไฟท้ายแล้ว ได้เสิร์ฟมาขอปั่นมายกอีกทีหนึ่งนายาชงขึ้นไปลูกนี้ว่าไงขึ้นทันทีเอ้าได้หรือเปล่าเอาแล้วครับแม่ มขอครับ เอาแล้วครับ 11-14เอาแล้วมันเป็นร่างสังหรณ์ระบาด เอา 11-14
14
ต้องดูกันยาวๆผมบอกแล้วหนังชีวิตไปไปมขอไปมาออกจอย
ในรอบ
เอาแล้ววันนี้12แล้ววันนี้ กรรมการมากูว่าแล้ว ยังดูกันยาวๆ 12-14ครับ
เคลียร์ฟังหุ่นนี่ไปเคลียร์ฟังหุ่นแล้ว
ชักแผ่วไปครับมขอครับมันเหนื่อยครับ
14-14
14-12 ไปไหมเดี๋ยวโหติดเน้นแล้วเอาแล้วครับ18ล้อพ่วงเราครับเริ่มมีปัญหาแล้วครับ เริ่มสะดุดแล้วเครื่องยนต์ขัดข้อง 13-14 แล้ว เนี่ยผมบอกความฟิตสำคัญนะครับ ร่างกายดี เอามาดูนาย่า ทันหรือเปล่า เอาไม่ได้ครับ โยนผิดจังหวะกัน15แล้วครับเริ่มพยายามจะเบียดหนีครับ2แต้มโอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้จี้ก้นแล้ว ถ้าเป็นรถนี่ก็แม่ จี้ก้น
ตะกร้อ
อะไรนะครับฟุตบอลนะครับ ลิเวอร์พูลถูกนำใช่ไหมครับ โอ้โห ตระกูลศรีอักษรเจ้าของคิงพาวเวอร์ ส่วนเชลซีครับ กำลังจะไล่ผู้จัดการออกแล้ว100เอาบท่านนี่อ้าวดูต่อ มขอยังนำอยู่นะครับนี่ครับ2แต้ม 16-14 มาดู หนีออกหรือเปล่าได้เสิร์ฟ18ล้อพ่วงเราไปทันทีเอาแล้วครับลูกนี้ทำดีเอายกคืนโอ้ยนี่ครับ ผมบอกแล้วความแรงของกำลังขาแก2ขีดเอา ว่ากันต่อป้ายมายกขึ้นอีกทีหนึ่งเหยียบใกล้ๆโอ้ยไปถูกมือครับ บอกมาเร็วๆมาแน่นอนนะครับไปไหมโอ้โหลูกนี้เอา ยกขึ้นอีกทีหนึ่งนายาขึ้นทันทีโอ้โหติดบล็อกครับ แม่ เต็มแผ่นหลังเลยครับ ไม่ได้แล้วนะครับลำบากแล้ว ต้องให้พลาดน้อยที่สุดนะครับ ไปไหมขึ้นมาโอ้โห ลง เนี่ยครับจุดที่ลงแล้วก็ได้แต้มจุดอย่างนี้ครับลงหว่างระหว่างคนสองคนนะครับระหว่างแบ็ค กับตัวชงเนี่ยครับ ไม่รู้ใครจะเอาเหมือนกัน 16-18 ก็ยัง2แต้มเหมือนเดิม มาดู เกมนี้นาย่าได้แค่ทันนะครับยังไม่ได้แซงสักทีนะครับพอจะทันหน่อยเขาก็หนีครับ นาย่าไปไหมปัดเอา จุดเดิมเลยครับโอ้ยแม่นอกเลย เอ้ย นักกีฬาพอใจเราแต่ว่าโคนง่าม
ไม่เสียแล้ว
ให้มาทุกวันนะครับ ทีมไม่ได้แข่งก็มาครับ แล้วก็ยังอยู่แถวนี้แหละครับอาจารย์ อาจารย์สำราญ ลงไปในถังน้ำแข็งได้ครึ่งขาแล้ว โอ้ยไหลยิ่งกันมากครับ กรรมการแลนจุ่มกันอยู่กลางสนาม
บ่ขึ้นหรอ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับนี่
เบื้องซ้า
อาจารย์ศักยภาพนั่งก็จ้อลงเลย โอ้ยครับวิ่งไล่ยิงกันมาปีนั้นงานไหมอยู่ ผู้อยู่เทิงกับบนตัดทีอยู่ไว้กูจักไปใส่
เรื่องซะ
เห็นแต่ตัวว่างเลย
เดี๋ยวสิเคลียร์ให้
ตอนนั้นโกตุยมาเป็นรปภมาเป็นตำรวจประจำสนามนะครับโกตุย จักไปใส่บ่เห็นหมดคนบัดเขาหนีแล้วใส่ละใส่ละเรียนมาโอ้ยผมละเงินไหล พี่ตุยนะครับนะโกตุยเป็นตำรวจรปภเป็นตำรวจประจำอยู่ที่สนามนะครับภาค 4เมื่อ 15 ปีที่แล้ว
เคลียร์ที่ไหน เคลียร์ที่พุ่นหรือที่พี่
ไล่ยิงกันเข้ามาในสนามครับ หาแกไม่เจอครับเพราะเขาแลนหนีไปแล้วจะมียางแลนถือไปใส่ละไปใส่ละโอ้ย
เอาถ่ายอยู่
ผมว่าเป็นสุดในหมอบที่แถวหอประชุมหมดแล้วผมว่า ตะกร้อกำลังเตะอยู่นะครับโอ้โห มาใหม่โอ้18 19นี่แหละครับคือสีสันของตะกร้อมีการวิ่งไล่ยิงกันด้วย อาจารย์สำราญนี่ลงไปถังน้ำแข็งในขาหนึ่งแล้ว อันผู้ตัดสินผมจำว่าใดผู้ใดอยู่เทั้งนั้น บ่เห็นหมดคน ไปไหมยกมาแล้วก็ลูกนี้ว่าไงหย่อนยกอีกทีหนึ่งยกขึ้นอีกทีหนึ่งลูกนี้ว่าไงขึ้นแล้วครับนี่ครับโอ้โหได้หรือเปล่าเอาอีกทีเอาอีกทีโอ้โห โอ้โห19 เท่า โอ้ยผมบอกแล้ว มันเหมือนเป็นลางสังหรณ์
เคลียร์อย่างเคลียร์ที่มขอมี
เซต 3 แท้ๆมัน
ไอ้เจ๊
โอ้ยเหนื่อยเลย
ถ้าคุณดิ เคลียร์มขอ มขอสาวงาม
เอาแล้วครับ 19มาดู
แล้ว
ไปแล้วครับลูกนี้ปั้นมาโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับ20 มีต่อหรือเปล่ามาดู
ก็ที่มาเคลียร์
สังเกตดูตะกร้อนี่คู่สุดท้ายทุกวันนี้ เรียกว่ามันทุกคู่ครับ เรียกว่าไม่กระพริบตาไม่ได้ครับเสี้ยววินาที ปีนี้บ่มีดอกยิ่งกันปี บ่ต้องย่านครับ
ครับ มา
เอา
ถามว่า
มาดูครับเกมไม่เกม
เรื่องไงของ
เกมไม่เกม
หาลูกเดียวขึ้นแล้ว
19-20 นาย่าเสิร์ฟไปแล้วครับไปลูกนี้ยกไปได้โชว์ขึ้นมามองขอขึ้นไปที่โอ้โหลูกนี้ยนโอ้โห
เอาปะ
go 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 โอ้ ต้องหลอกนี้แล้วกันครับปั่นลงเกมครับโอ้ย2-0ครับ ผู้ใจสิขาดเป็นดาบหลวมบุญเกียบโต๊ะก็จะทันโอ้ยผู้เราจะเป็นเฮครับ วังหนึ่งหมอบอยู่ เอ้ยครับลูกสาวสุธิรักชนะไปได้เข้าสู่รอบรองขอบคุณครับหญิงนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอาละครับก็คงจะวันนี้เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อยู่สากับเราจนเสร็จขอบคุณคณะกรรมการตัดสินทุกท่าน ขอบคุณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับขอบคุณสถานโรงพยาบาลขอนแก่น ขอบคุณแม่ค้าทุกท่านที่ยังไม่ได้ส่งอาหารเรา นะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่อบจ.ทุกท่านพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ